อยากเกษียณแต่ก็ไม่กล้าค่ะ กลัวธุรกิจที่สร้างมาจะไปไม่รอด เจ้าของธุรกิจคนไหนกังวลเรื่องนี้อยู่ คลิปนี้เรามีคำตอบให้คุณค่ะ เชื่อว่ามีเจ้าของธุรกิจหลาย ๆ ท่านประสบปัญหาเดียวกัน นั่นคือ ไม่รู้ว่าจะเกษียณตัวเองออกจากธุรกิจเมื่อไหร่ดี เพราะว่าธุรกิจที่เรารับช่วงต่อมา หรือธุรกิจที่เราสร้างมากับมือค่ะ เมื่อทำให้เขาเจริญรุ่งเรืองแล้วเนี่ยในเวลาที่เราจะส่งต่อก็อาจจะไม่เชื่อฝีมือทายาทนะคะกลัวว่าถ้าเราไม่อยู่หรือไม่ได้ทำธุรกิจด้วยตัวเองแล้วอะค่ะ ธุรกิจอาจจะไปไม่รอดค่ะ หรือบางครั้งเราอาจจะกังวลเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะคะ พอเราไม่มีบทบาทตรงนี้แล้วเนี่ยจะบริหารจัดการทรัพย์สินยังไงให้เรามีใช้ได้ไปตลอด ทั้งการทำธุรกิจก็ไม่ได้มีกฎตายตัวเหมือนเรารับราชการนะคะ พออายุ 60 ปุ๊บก็เกษียณเลยค่ะ อย่างรุ่นอากงอาม่าที่เขาทำธุรกิจเขาก็สร้างธุรกิจทำตั้งแต่หนุ่มยันแก่นะคะ ไม่เคยเกษียณเลยค่ะ ด้วยเหตุผลข้างต้นเจ้าของธุรกิจหลาย ๆ ท่านก็เลยไม่รู้ค่ะว่าช่วงวัยไหนหรือช่วงเวลาไหนเนี่ยเป็นช่วงเวลาทองที่เหมาะกับการเกษียณอายุของตัวเอง จริง ๆ ต้องตอบว่าสำหรับเจ้าของกิจการแล้วเนี่ยในเรื่องของการเลือกช่วงอายุเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับความพร้อมของแต่ละคนค่ะ ดังนั้นถ้าเราสามารถที่จะเตรียมการไว้ตั้งแต่เนิ่น ๆ นะคะ ทางเลือกในการเกษียณอายุของเราว่าจะเป็นช่วงเวลาเมื่อไหร่นั้น ก็จะทำให้เรามีทางเลือกมากขึ้น ดังนั้นการที่เราจะรู้ว่าเราพร้อมหรือไม่พร้อมนะคะ ลองตอบคำถามตัวเองดูค่ะว่าหลังจากที่เราเกษียณแล้วอะค่ะ เราอยากจะเห็นภาพของธุรกิจที่เราสร้างมาเนี่ยดำเนินไปในทิศทางไหนนะคะ 1 คือเราอยากจะมีผู้สืบทอดมาดำเนินธุรกิจต่อจากเรานะคะ2เนี่ยเป็นการขายธุรกิจหรือขายหุ้นบางส่วนของเราอะค่ะ ให้กับคนอื่นนะคะ3ค่ะคือเลิกกิจการไปเลยค่ะ ทั้ง 3 ข้อเนี่ยค่ะ บางคนมีคำตอบในใจอยู่แล้วนะคะ หรือบางคนอาจจะยังไม่มั่นใจนะคะ ดังนั้นในการเตรียมความพร้อมที่จะทำให้กิจการเนี่ยมีทางออกได้หลาย ๆ ทางหลังจากที่เราเกษียณอายุไปแล้วนะคะ นั่นก็คือการสร้างแผน exit plan นั่นเองค่ะ exit plan จะเป็นแผนหรือกลยุทธ์ที่เจ้าของกิจการจะเตรียมความพร้อมเอาไว้ล่วงหน้านะคะ ไม่ว่าทางเลือกของเราเนี่ยจะเป็นการเตรียมที่จะส่งต่อธุรกิจให้กับทายาทเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยเข้ามาบริหารกิจการต่อให้มีการเจริญเติบโตรุ่งเรืองนะคะ สิ่งนี้เนี่ยเราก็จะต้องเตรียมในเรื่องของการสร้างทายาททางธุรกิจพัฒนาให้เขามีความสามารถค่ะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการเตรียมที่จะขายหุ้นของเราบางส่วนหรือทั้งหมดให้กับนักลงทุนคนนอกนะคะ อันนี้ก็ต้องหาวิธีค่ะว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้ธุรกิจเรามันมี valuation หรือเพิ่มมูลค่าให้เป็นที่ดึงดูด แล้วก็ได้ราคาที่มันเพิ่มสูงขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้เตรียมทางเลือกเหล่านี้เอาไว้สุดท้ายก็อาจจะเป็นเรื่องของการเตรียมที่จะต้องเลิกกิจการค่ะ และทั้งหมดเนี่ยเราก็ต้องดูค่ะว่าอาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นและส่งผลกระทบเชิงลบทำให้สิ่งที่เราตั้งเป้าไว้เนี่ยมันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการไหม ดังนั้นอาจจะต้องมองในเรื่องของความเสี่ยงต่างๆ และพร้อมที่จะรับมือได้กับทุกสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น โดยเป็นเหตุการณ์ที่อยู่นอกเหนือแผนที่เรากำหนดเอาไว้ก็ได้ค่ะ และที่สำคัญค่ะการวางแผนเนี่ยไม่ใช่แค่การมองในฝั่งของธุรกิจอย่างเดียวเท่านั้นอาจจะต้องมีการดำเนินการแล้วก็จัดทำแผนการเงินส่วนตัวของเราค่ะ ควบคู่กันไป เพราะยิ่งถ้าเรามีเวลาในการเตรียมตัวมากขึ้นเท่าไหร่อะค่ะ เราก็จะมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จได้มากกว่า ซึ่งการวางแผนการเงินส่วนบุคคลเนี่ยค่ะจะเป็นตัวกำหนดค่ะว่าหลังจากที่เราออกจากธุรกิจไปแล้วเนี่ยเราจะมีวิธีในการรับรู้รายได้ที่เป็นเงินเดือนต่อไปแบบไหนอย่างไร รวมถึง เรื่องของเงินปันผลค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นลักษณะของกงสีเนี่ยรายได้ส่วนนี้ก็อาจจะหายไปก็ได้ เราจึงควรที่จะมีที่ปรึกษาทางการเงินเข้ามาช่วยในการคำนวณรายจ่ายหลังเกษียณอายุของเราค่ะ แหล่งที่มาของรายได้ค่ะ รูปแบบของการออมและการลงทุนนะคะ ดังนั้นถ้าเรามีแผนการเงินเอาไว้ล่วงหน้าเนี่ยก็จะช่วยลดความกังวลในเรื่องเงินเงินทองทองหลังเกษียณอายุค่ะ เพราะว่าเราจะหยิบจับใช้ตรงไหนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เหมือนเดิม เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้อยู่ในสถานะที่เป็นเจ้าของกิจการแบบในอดีตก็ได้ ส่วนปัญหาที่ว่าเราไม่กล้าปล่อยมือให้กับทายาทเข้ามาสานต่อกิจการต่อจากเราค่ะ ส่วนใหญ่มักจะมาจากการที่เราไม่ได้มีการเตรียมความพร้อมเอาไว้ล่วงหน้านะคะ ดังนั้นที่ปรึกษาธุรกิจครอบครัวค่ะ เขาก็มักที่จะแนะนำให้เราสร้างแผนสืบทอดกิจการที่เราเรียกว่า Succession Plan ค่ะ Succession Plan จะเป็นการวางแผนเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมสำหรับการส่งต่อธุรกิจไปยังรุ่นต่อไปในอนาคตค่ะ โดยครอบคลุมถึงประเด็นสำคัญในด้านต่างๆ ค่ะ เช่น ในเรื่องของตำแหน่งของผู้นำค่ะ กรรมสิทธิ์ในหุ้น แล้วก็ระบบในการบริหารจัดการรวมถึงการจัดการทรัพย์สินของครอบครัว เช่น จะมีการกำหนดเอาไว้ชัดเจนเลยค่ะว่าผู้นำจะยุติบทบาทของการบริหารเนี่ยเมื่อไหร่ แล้วก็จะมีการส่งต่อให้กับทายาท ซึ่งจะมีการกำหนดตัวทายาทที่จะรับช่วงกิจการเนี่ยว่าจะเป็นใครนะคะ ตรงนี้เราจะมีการกำหนดคุณสมบัติเอาไว้ล่วงหน้าค่ะ แล้วก็จะต้องมีการฝึกฝนแล้วก็พัฒนาให้เขามีคุณสมบัติตามเกณฑ์ที่เรากำหนดเอาไว้ค่ะ ถ้าเรามีแผนชัดเจนในเรื่องของเวลาที่เราจะยุติบทบาทในการบริหาร แล้วก็ส่งต่อให้กับทายาทนะคะ สิ่งที่เราควรที่จะต้องทำค่ะ ก็คือเรื่องของการกำหนดคุณสมบัติของ successor หรือทายาททางธุรกิจที่จะมาสานต่อกิจการต่อจากเราค่ะ ซึ่งคุณสมบัติก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยค่ะ เช่น ในเรื่องของ character ของผู้นำที่เราต้องการนะคะ มีความสามารถในการบริหารจัดการ มีความสามารถในการจัดการข้อขัดแย้งต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้น เป็นคนกล้าที่จะตัดสินใจ แล้วก็อาจจะมีพวกรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของ connection ต่างๆ ที่เขาจะมีนะคะ ซึ่งถ้าเรามีการกำหนดสิ่งต่างๆ เอาไว้ล่วงหน้าเนี่ยทายาทก็จะได้รู้ว่าค่ะว่าสิ่งที่เขาจะต้องไปเติมเต็มเพื่อให้มีคุณสมบัติครบเนี่ยเราก็จะเข้าสู่กระบวนการในการคัดเลือกทายาทที่เหมาะสม เพราะว่าบางครอบครัวเนี่ยอาจจะมีทายาททางธุรกิจที่เป็นแคนดิเดตได้หลาย ๆ คนนะคะ ดังนั้นถ้ามีการเตรียมแผนเอาไว้ล่วงหน้าค่ะ ก็จะเกิดความชัดเจนในการเลือกผู้นำแล้วก็ป้องกันปัญหาข้อขัดแย้งระหว่างสมาชิก ในขณะเดียวกันเนี่ยผู้นำรุ่นปัจจุบันก็สามารถที่จะออกจากธุรกิจได้อย่างมั่นใจ แล้วก็สามารถที่จะทำให้ธุรกิจที่เราสร้างมาค่ะ มีการขยายกิจการแล้วก็เติบโต อาจจะดีกว่าที่เราทำก็ได้ค่ะ หากเจ้าของธุรกิจท่านใดมองเห็นความสำคัญของการจัดทำแผนทั้งสองอย่าง แล้วก็อยากจะมีแผน Exit Plan แล้วก็ Succession Plan เป็นของตัวเองนะคะ IDOL PLANNER เรามีความพร้อมที่จะให้คำแนะนำในเรื่องของการจัดทำแผนต่างๆ เหล่านี้ค่ะ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าธุรกิจของเราเนี่ยจะสามารถดำเนินไป แล้วก็สามารถที่จะส่งต่อหรือขายธุรกิจได้อย่างมีมูลค่าเพิ่มขึ้นทำให้เราป้องกันปัญห ของครอบครัวในเรื่องของการจัดการธุรกิจ แล้วก็การจัดการทรัพย์สินของครอบครัวได้อย่างต่อเนื่อง ผ่านทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญรอบด้านค่ะ ครอบคลุมตั้งแต่เรื่องของบัญชีค่ะ การประเมินมูลค่าของกิจการนะคะ ภาษีแล้วก็กฎหมายต่างๆ ที่เกี่ยวข้องภายใต้คอนเซปต์ของการทำงานที่ยึดหลักของความถูกต้องและก็เหมาะสมสำหรับแต่ละกิจการค่ะ พร้อมกระบวนการในการตรวจสอบแล้วก็ติดตามความคืบหน้าของแผนการเงินต่างๆ หรือระบบที่เราสร้างเอาไว้นะคะ เพื่อให้มั่นใจได้ค่ะว่าเจ้าของกิจการเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการได้จนถึงวันที่ตัวเองจะส่งต่อกิจการหรือต้องออกจากธุรกิจเลยค่ะ ส่วนท่านใดที่สนใจสาระดีๆ แบบนี้นะคะ อย่าลืมที่จะกดไลค์แชร์ Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน IDOL PLANNER ด้วยค่ะ